โมทนาคุณอภิญญาชนสยอง ผู้มีธรรมครรลองเป็นนิจศิลป์ รักการสร้างความดีเป็นอาจิน ใจโสภินสว่างดังสุริยัน ท่านถวายอุปกรณ์ผลิตสื่อ คือเครื่องมือสำหรับสร้างทางสวรรค์ ให้ชาวโลกมีโอกาสได้ชมกัน แล้วก็หันกลับมาทำซึ่งความดี อันว่าสื่อทั้งหลายในโลกนี้ ว่าแล้วมีทั้งหมดคือสามสี หนึ่งสีขาวคือสื่อแห่งความดี สองคือสีดำเป็นสื่อที่หมองมัว สามสีเทาคือสื่อเป็นกลางกลาง เป็นอีกอย่างคือไม่ดีและไม่ชั่ว ทั้งสามสีต่างชิงช่วงรุกรัวๆในใจตัวของมนุษย์ทุกผู้นาม ทั้งสามสีสีดำมีมากกว่า รองลงมาคือสีเทาขาวคือสาม ถ้าว่าไปสื่อสีขาวนั้นยังตาม ยังมิอาจทำเทียบสีเทาดำ จึงต้องสร้างสื่อสีขาวให้เต็มที่ จะได้มีทางเลือกเสพไม่ถลำ จมกับสื่อที่เป็นสีเทาดำ ให้ขาวนำทำผู้เสพทำดีตาม แต่การสร้างนั้นต้องมีอุปกรณ์ เหมือนลูกศรของเกาทันในสนาม รบที่สู้กับข้าศึกที่ลุกลาม สู่เขตคามแว่นแคว้นหมายยึดครอง จึงต้องมีศรัทธาทั้งหญิงชาย ช่วยถวายเครื่องมือและสิ่งของ สำหรับใช้ผลิตสื่อทำคันลอง ให้ทำของพระสัมมาเผยแผ่ไป ยิ่งสื่อนี้ขยายมากเท่าไร บุญอันใหญ่ของผู้สร้างก็สุขใส ทำปัญญาของผู้สร้างให้กว้างไกล ทำให้ใจของผู้สร้างสว่างตาม จะประกอบกิจการงานใดๆ บุญช่วยให้สำเร็จง่ายอย่างล้นหลาม ท่านจะมีชัยชนะอย่างงดงาม เพราะบุญสื่อนั้นติดตาม ช่วยท่านเอ่ย
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน